ครับสวัสดีครับ นี่ก็คือน้ำยาเอนกประสงค์นะครับ ซึ่งผลิตโดยแม่บ้านนะครับ บ้านบัวนาคพัฒนา หมู่ที่ 12 นะครับตำบลฝายกวางอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะครับ เป็นน้ำยาเอนกประสงค์ที่ใช้สำหรับลดรายจ่ายภายในครอบครัวนะครับ ล้างจานนะครับ
ล้างห้องน้ำ
ล้างห้องน้ำ
ซักผ้า
ซักผ้า
ถูบ้าน
ถูบ้านได้หมดครับทุกอย่างครับเอนกประสงค์นะครับ ครับวันนี้ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยานะครับ
ล้างหัวแก๊สสะอาด เดี๋ยวก็อุด
มาร่วมกับคุณพี่อารมณ์นะฮะพระนครตำบลนะครับ แล้วก็มาร่วมกับทางหมู่บ้านนะครับ เพื่อที่ถ่ายทำนะครับ สารคดีสั้นนะครับของหมู่บ้านที่มีการจัดทำแผนชุมชนที่มีประสิทธิภาพ นะครับ ของบ้านบัวนาคพัฒนานะครับ ซึ่งวันนี้นะครับท่านผู้ใหญ่บ้าน ก็ได้นำ ทีมงานของสารสนเทศนะครับ ได้ลงถ่ายทำเก็บข้อมูลหลายด้านด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตนะครับ วันนี้เป็นวันส่งสัจจะของพี่น้อง กลุ่มออมทรัพย์ของกองทุนหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ยังมีการประชุมชี้แจงกันด้วยนะครับ ประชุมประจำเดือนนะทุกเดือนจะมาชุมนุมกันในวันที่ 24 ของทุกเดือนนะครับ ที่ศาลาเอนกประสงค์ของหมู่บ้านนะครับ มีการสะสมเงินออมของกองทุนหมู่บ้าน แล้วก็มีการ ประชุมชี้แจงต่างๆของกรรมการนะครับ และนอกนั้นก็ยังมีการปล่อยเงินกู้ด้วยนะครับ ให้กับสมาชิกเพื่อนำไปลงทุนในการประกอบอาชีพนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ไปเยี่ยมกิจกรรมหลายกิจกรรมนะครับ โดยเฉพาะกิจกรรมของผู้สูงอายุนะครับ ด้านการจักสาน เครื่องใช้เครื่องดักปลานะครับ ตะข้อง สาร เข่งสารสุ่มไก่ กับทุกครัวเรือนนะครับ พี่น้องผู้สูงอายุก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะครับ ก็ทำกิจกรรมหลายอย่างด้วยกันนะครับ และจุดนี้ก็เป็นจุดที่แม่บ้านนะครับทำน้ำยาเอนกประสงค์นะครับ เพื่อลดรายจ่ายในครอบครัวตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ วันนี้ขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยกรรมการทุกท่านนะครับ แล้วก็พี่น้องแม่บ้านทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
น้ำยาเอนกประสงค์เจ้า
แตงกวา